สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับใครเนี่ย แนะนำตัวเร็ว มีตังกับพารวยครับ โอ้ยให้วีเนี่ย ให้วีเนี่ย มีตังกับพารวยไหนใครชื่อมีตังพารวย ให้ความร่วมมือดีมาก
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
<laughs> ตัวนี้ชื่อพารวยนะคะ เป็นผู้หญิง ตัวนี้ชื่อมีตัง ไปแล้วเขาจะไม่ค่อยสนใจอะไร เพราะว่าเขาโลกส่วนตัวสูง
ทำไมหนูถึงชอบเลี้ยงหมาพันธุ์นี้อะคะ
หนูเป็นคนไม่ชอบหมาพันธุ์เล็กเท่าไหร่อะค่ะ คือเราชอบหมาพันธุ์ใหญ่เพราะเราอยากกอด เราอยากแบบเราอยากฟัดเขาแรงเยอะแล้วเขาก็จะแบบ <laughs> นอนแล้วเหรอลูกแง่ เขาจะไม่ค่อยเห่าพันธุ์นี้ค่ะ คือพันธุ์เล็กบางทีเขาเห่าแล้วเราอยู่หมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเขาเห่าอ่ะมันก็จะเสียงดังอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบอยากได้หมาที่เป็นเพื่อนเล่นแล้วก็ไม่เสียงดัง
อายุเท่าไหร่แล้วแต่ละตัว
ตัวนี้ประมาณ2 ปีคนค่ะ แต่หนูนับอายุหมาไม่ถูกนะ2 ปีคนนะพี่ ตัวนี้ประมาณ6 เดือน 6 เดือนแล้ว
เอา7 ปีคูณ
2 ปีคนเท่าไหร่
14 ปี
14 ปีเหรอ14 ปีหมาเหรอ
ใช่14 ปี
หุยตังอายุเยอะแล้วนะเนี่ย ตังแก่แล้วนะ พี่ว่าตังหน้าแก่นะ พี่ว่าแล้ว พี่นึกว่าตังเด็ก เฮ้ย
แล้วดูแลรักษายากไหม
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเขาจะต้องอาบน้ำทุกอาทิตย์ ก็แต่ว่าค่าอาบน้ำก็จะแพงหน่อยเพราะว่าเขาคิดตามน้ำหนักเขาน้ำหนักเยอะ น้องครับ <laughs> น้องไม่ฟังแหละ
สองตัวนี้ตัวไหนดื้อกว่ากัน
ถ้าดื้อจะเป็นตัวนี้ เขาจะแบบไม่ค่อยอยู่นิ่ง เด็กเด็กฟัง อู่เขาจะเหมือน hyper ตัวนี้ <laughs> มีตังเขาจะไม่ค่อยแบบเขาจะนิ่งๆค่ะ นิ่งๆแล้วก็จะไม่ค่อยแบบ เขาจะไม่ยุ่งกับของกินไม่แบบ จะเป็นแบบขรึมๆก็จะไม่ค่อยเล่นกับใคร จะเล่นเฉพาะคนที่อยากเล่น ถ้าไม่อยากเล่นก็คือไม่เล่น อะไรเขาจะเอาแต่ใจ ถ้าสมมติว่าเขาอยากเล่นตอนเนี้ยเราไม่ให้เขาเล่นอ่ะ ถือเอาไม่ให้เขาเล่นอีกเขาไม่เล่นแล้ว แบบเป็นหมาอารมณ์เสีย แล้วก็ไม่ค่อยอยู่กับใคร แต่ว่าพารวยจะเป็นหมาที่ alert เล่นตลอดเวลา คือเล่นได้ตลอดเวลา คือไม่เหนื่อยไม่นอนไม่อะไรเลย แต่มีตังเขาจะนอนอย่างเดียว
ตอนที่พารวยมาใหม่ๆนี่มีตังเขามีแบบอารมณ์แบบ
ก็คงมีงงๆน้อยๆเพราะว่าเราตอนนั้นเราแยกกันก่อนค่ะพี่ เพราะว่าพารวยเขายังวัคซีนไม่ครบ หนูก็เลยแยกกันยังไม่ให้อยู่ด้วยกัน ก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็นใครเรียกร้องความสนใจจะมีเห่าเรียกยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวว่าแบบจะมาแย่งความรัก แต่ตอนนี้คือเขาอยู่ด้วยกันแหละ เขาก็เป็นเพื่อนเป็นพี่กัน ตัวมาตอนแรก2 เดือน10 โล
ตอนนี้อ่ะ
แต่น้ำหนักเขาขึ้นเร็วมาก ตอนนี้มีตัง40
ตอนนี้
กว่า พารวยก็เท่าไหร่พี่ยุ28 โล
ค่าใช้จ่าย
อาบน้ำครั้งละเท่าไหร่มีตังพัน
อันนี้ 1,100อันนี้600
อันนี้1,100นี่600ต่อครั้งนะคะ เดือนหนึ่งเราอาบทุกอาทิตย์ก็คืออาทิตย์ละครั้ง ก็เดือนหนึ่ง4ครั้ง ก็เท่าไหร่อ่ะ แล้วก็จะมีค่าอาหาร อาหารก็กินเยอะ กินเยอะมาก เราก็จะให้กินอาหารเม็ด แล้วก็พวกอกไก่กับต้มผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกหมูพวกนี้เราจะไม่ให้กินบัฟเพราะว่าไม่อยากให้เขากินดิบ
ต้องนอนห้องแอร์หมาพันธุ์นี้จริงๆไหม
นอนห้องแอร์ค่ะ เพราะว่าเรากลัวเขาชัก เพราะว่ามันร้อน แต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยธรรมดาไม่ได้แบบโดนแดดอะไรเงี้ยเขาอยู่ได้ แต่ว่าถ้าเวลาที่แบบคืออยู่ได้ไม่นาน ไม่กล้าให้เขาอยู่นาน แต่ว่าอยู่ในแอร์ก็ไม่จริงๆแอร์บ้างพัดลมบ้างก็ได้ แต่ว่าหนูเปิดแอร์ให้เขาตลอดเลย เพราะว่ากลัวว่าเขาจะ แบบชัก แล้วก็อยากให้เขาขนสวยด้วย เพราะว่าเขาเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดมันร้อนอ่ะขน จะไม่สวย
อืม คิดจะมีเพิ่มอีกไหม
คิดแต่ว่าขอ <chuckles> ตอนเนี้ยคือเลี้ยงให้แบบเขาไอ้นี่ก่อน แต่ถ้าสมมติว่าอนาคตข้างหน้าแบบเราแบบมีบ้านหลังใหญ่อะไรเงี้ยค่ะที่แบบมีพื้นที่เขาวิ่งเล่นกันเยอะๆก็อาจจะเลี้ยงเพิ่มค่ะ ตอนนี้ก็คือรู้สึก happy แล้วที่แบบว่ามีเด็กๆ เพราะเรารู้สึกไม่เหงาดี
หนูแล้วมีคนอยากจะพาไปออกงานไหมให้หนูพาหมาไปออกงาน
มีค่ะพี่แต่เราพาออกไม่ได้หรอกมันไม่ฟังหนูเลย จริงๆ <chuckles> ไม่ค่อยฟัง เพราะว่าเราตามใจเขาด้วยค่ะ คือเราเลี้ยงผิดมาจากตามใจตัวแรกตัวมีตังอ่ะเขาจะไม่ฟังเลยแต่พารวยก็ฟังบ้างแต่จะ alert คือจะไม่ฟังแบบไม่ใช่บอกนั่งอ่ะเลียกล้องแล้วไม่ใช่แบบนั่งแล้วเขานั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นั่งก่อนโอเคอ่ะทำตัวให้แบบว่าคนหูคนหู
เออ
เป็นคนหู
สุด
เก่งเก่งอ่ะอันนี้หูแล้วเป็นไงหน้ากล้องมันยาแสดงเก่ง ดีมากลูก แต่ดื้อมากนะ ดื้อแบบว่า แบบ ถ้าเป็นเด็กก็คือซนอ่ะ คือเหมือนกับไม่อยู่นิ่งปีนป่ายนู่นนี่นั่น เผลอไม่ได้นะตัวเนี้ย ซนแต่คือไม่กัดแต่มีตังอ่ะ
ๆไม่กัด
ตังอันนี้ตัง
มีตังเขาจะอารมณ์ชอบอารมณ์เสีย ถ้าสมมติว่าอะไรที่ไม่ถูกใจเขาอย่างเขาจะไม่ชอบให้แย่งของกินออกจากปาก
อืม
ถ้าแย่งอ่ะจะแบบโมโห
เวลาเราดุเขาเนี่ยเราทำยังไงเวลาเขาดื้อมากๆแล้วเราดุเขาเนี่ย
มีตังใช่ไหมหนูก็จะเสียงแข็งเลย แล้วเขาก็จะฟังฟังแล้วก็จะ นิ่งทำเงี้ย ก็จะนิ่งไปสักพักหนึ่งเหมือนถ้าเราเขาทำผิดแล้วแต่แม่หนูอ่ะจะไม่ดุเขาแต่หนูอ่ะบางทีดุดุแล้วเขารู้นะว่าเราดุว่าเราไม่พอใจเขาก็จะแบบ
เออ เออ
ถ้าเขาทำอะไรซนอยู่เขาก็จะเดินมานอนนอนแล้วก็มอง แล้วก็นิ่ง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะพยายามแบบว่าหาที่พึ่งอื่นแหละ
อืม
อย่างถ้าหนูดุเขาจะไปหาแม่เขาจะไปเล่นกับแม่ อย่างเงี้ยแต่ถ้าทุกคนดุเขาจะไปหาคนที่ไม่ดุเขาไปหาพี่ยุอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วอีกตัวนะคะ
เขาจะหาที่พึ่ง ตัวนั้นไม่สนใจอะไร <laughs> alert อย่างเดียว ไม่ได้สนใจว่าใครจะดุจะอะไรดุมึงดุไปเถอะกระโดดเล่นเหมือนเดิมเขาอาจจะชอบแบบว่ากระโดดเข้ามาแต่ มีตังเขาจะไม่เคยกระโดดใส่เรานะแต่พารวยเขาจะแบบว่ากระโดดมาเล่นแหละแล้วตัวเขาแรงเนาะเราก็แบบมีเซบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะพารวยอย่าเพิ่งเล่นเราบางทีเราถือของเขาเล่นตลอดเวลาไงเขาก็จะแบบฮะอะไรฮะแล้วก็เล่นต่อ
หมาเนี่ยเวลาแบบไม่เจอเจ้าของอ่ะนานๆเวลากลับมาเขาจะแบบดีใจกระตู้ฮู้เนี่ยเขาดีใจขนาดไหน
ไม่อะ <laughs> หนูเข้าไปดูเห็นมันนอนอย่างเงี้ยมีตัง นอนแล้วก็เขาจะตื่นเต้นเวลาที่แบบเราถือกุญแจจะออกจากบ้านเขาเป็นหมาที่ชอบขี่รถ
อ่า อ่า
ถ้าบอกว่าเที่ยว ว่าเที่ยวเนี่ย จะต้องเที่ยวแล้วรถต้องเป็นของเขาเลยเบาะหน้า ต้องเป็นของเขาถ้าใครมานั่งไม่ได้เราก็ไปนั่งก็ไม่ได้เขาต้องนั่งตรงนั้นห่วงของมาก
อืม
มีตังห่วงของมากอย่างมาเปลี่ยนแก๊สหรือมาส่งของอะไรเงี้ยไม่ได้เรา
อืม
อืม
ต้องพาเขาไปในที่ที่เขามองไม่เห็นเลยไม่งั้นจะกัด
โอ้
อืม
จะแบบ <coughs> จะกัดเลยใช่ใช่แล้ววันนั้นเขามาส่งแก๊สก็แบบคำรามเลยจะแบบจะกัดเขาอะไรเงี้ยกลัวเขามาแบบเอาของเปิดตู้เย็นก็ไม่ได้นะ
หวงของมากกว่า
หวงเปิดตู้เย็นไม่ได้ห้าม
ถือว่าเป็นคนรักน้องหมาอันนี้เราเห็นคลิปอะไรพวกที่เกี่ยวกับน้องหมาโดนทารุณเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ มันก็ไม่โอเคนะคะเพราะว่าคือถ้าเราไม่รักอ่ะอย่าไปเลี้ยงเขาดีกว่าอย่าเอาแบบเลี้ยงเขามาแล้วแบบมาทารุณเขาเลย
อืม
มันก็เหมือนกับคนเราอ่ะเราก็คิดสภาพเหมือนว่าบางทีเราถ้าเราเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเราไปอยู่ในบ้านใครสักคนที่แบบว่าเขาคือเราให้ความรักเขาแต่เขาแบบทำร้ายเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่โอเค
ค่ะ
ก็ถ้ารักถึงเลี้ยงแต่ถ้าไม่รักแล้วไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งเลี้ยงเขา
อืม อืม